สวัสดีครับผมสวัสดีชาวเกษตร ปักใต้บ้านเราครับผม คลิปนี้ครับผมพามา แล่ ส่วนกล้อง ปีวิรัตรัตนปันนะครับผมจากหนึ่งปีที่แล้ว เคยเข้าแล่คลิปที่แล้วนะครับต้องก็ขอบคุณนะครับผม หนึ่งปีป้านไป หนึ่งปีแล้วตึงแล้ว เดี๋ยวเราป้ามาแล้วว่า อ่าหนึ่งปีก้องปีวิรัตนี่ ปาล์มน้ำมัน อ่าขนาดตอนครวนก็เป็นบันปลือมั่ง เดี๋ยวไปพบกันเลยนะครับผม อืม เนี่ยครับผมนี่แหละหนึ่งปีผ่านไปนะครับเลย อันแรกเลยเลยอ่า ปีวิรัตยืนขนาดแต่ก่อนนะใกล้ก้าวแรกย้อนหลังครับหนึ่งปีตอนนี้ ย้อนหลังเลยหนึ่งปีป้านมาเลย ถึงย้อนหลังไปเลยว่าขนาดตอนกับกับตอนนี้ ว่าหนึ่งปีแล้วนี่ หนึ่งปีแต่เตียตอนนี้ร่องเม็ดว่าแล้ว ร่องเม็ดว่าแล้วอืม เลยอ้ามตอนนี้นั่นเลย อืมมีโลกแล้วมีนู้นเลย
โหนตึกโลกเลยนี่
อืม นี่แหละปาล์มหนึ่งปีป้านมัน เดี๋ยวเราไปตามพิวิรัตแล้วว่ามีเคล็ดลับ
ไม่แค่เราไปเลย
เคล็ดลับ
แต่ปุ๋ย
อ่า อะไรเพื่อก็ร่นใจนี่กองกองม้วน
คือไม่ต้องกุด
ว่าคนคนเก่าอะไรอย่างเที่ยนี่
คือมันต้องกุดเลยแบบนั้นเลย
อืม
ว่าโกนนึกกับปลูกเลย
ตึง ว่า แต่ก็ถามมา ว่าเคล็ดลับเนี่ย ว่าที่ทำมันตอนเติบรุ่งนี่มันเป็นปลอบใต้ปั้นหรือว่าการดูแลมั้ง
อันดูเลยปุ๋ยสามเดือนได้ที
เออ
สามเดือนได้ได้ที
ฮะ
สามเดือนได้ที
สามเดือนไรที่จังหวะ สูตรใจสูตรไร
นี่ปี ที่มาจุดเบอร์
สูตรเสมอจังหวะ ตึงปริมาณ
คือต้นก็ เก๋ๆลูกไป ต้น
สามเดือนสามเดือน ไรเกโล
ต้นต่อต้น
แต่ผมเห็น มาทุกวันเน้นยอดปุ๋ยทุกวันมา
ไม่ไม่ไม่ ถือว่าบำรุงไอ้ไร่ที่เคยเปรียบกันนะ
อ๋อ ครับเพิ่มเติมมีปุ๋ย อ่าปุ๋ยปุ๋ยอ่า อ่าขี้ไก่กับแกลบ นี่เลย นี่แหละเป็นโลกนี่เริ่มแต่งแล้วนี่ กล้องปีรัตกับโลกอ่ากล้องโกลเด้นอยู่มั้ง
ดูได้เดี๋ยวนะ
โกลเด้นเทราเนี่ย อ่าถ้าใครรู้จักปั้น อ่าปาล์มน้ำมันโกลเด้นเทรานี่ก็คือก่อ
มันปั๊มร่องรอยอีกนิด
ก่อมันจะยาวครับก่อตะไลกัน ก่อตะไลมันจะมันจะแต่งไงครับ คือเอ็นเอ็นก่อเอ็นเอ็นก่อตะไลนี่คือเรียกว่าเสียบ
ช่วงเดือนเดียว
เสียบเสียบอ่าต่างอ่าเสียบอ่าตะไลปาล์มได้เลย อันนี้เคยก้าวเล่ อ่าสายปัน
อักอักตุ่มมาเลย อักตุ่มอยู่เบอร์กัน
อ๋อแตงแตงอ่ะ
แต่งตุ่มมาเลย
มูด
นอกเดี๋ยวต่อตอนนี้ไม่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 อักตุ่มแล้วจวงจวงก็ออกเจ็ดปีเหรกัน
อืม
ไอ้ออกเจ็ดเดือนเหร
อืม
คืออักนอกตุ่มมัด
ฮักฮักนอกตุ่มเหรอ
มันตัวขึ้นนอกตึงอักตุ่มมัดเลย
อ๋อเนี่ยในการดูแล ถ้าอย่างเจนนี่อย่างเจนอย่างเจนมานั่นเย่
มันอักตุ่มมัดเลย
นี่อย่างอย่างเจนมาเนี่ย
ปีปีปีเลือดอะไรมันต้องอักเลย
อืมนี่อย่างเจนมานี่ถ้าถ้ามัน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 เป็นก้อน อ่าเป็นก้อน
หลวงอัก
เป็นก้อนมันเพิ่ง ก้อนนี้ตึงกรอบกรอบตึงปีที่โปลกันแกจ้าแกแต่ไรเนี่ยโบตุ่มครับ นี่ นี่นี่ตัวนั้นนี่นี่โบนี่ แต่ตอนนี้คือเริ่มเริ่มก้าวช่วงที่ว่า อ่าหนึ่งปีป้านไปจากโปลกันนี่จะวายหรือวายแล้ว คือปกติแล้วคือเขา อ่าสามปีครึ่งเยมูมันมันมันเป็นนี่เบอร์เบอร์มันเป็นก้อนนี่เบอร์นะ
ไม่ก็ถ้าปีคือเงินคือรับเรือ
ได้รับพด
ได้เร็วได้เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าก็ ว่า
แล้วอ้ามนี่คือแรงว่า อ่าวิดีโออาจจะแทงมันอาจจะนั่นมั้งนึง นั่นแหละอันนี้ลองลองเทียบกับหมูเดินเลย เราอ้ามนี่ก็ คือกว้าวแต่กว้าวแต่โกนปามนี่เลยโกนปามเรา คือเรื่องของเตียน นี่รอดจากนู้นได้ปื้ม ฮะ
เออมันจะว่าอะไรเกี่ยวตอน
เออรอดรอดเปลือแต่ก็ตามนี่ เห็นกองบางคนก็ว่ามาไม้กองเขาชอบมีตายเลยต้องไหม
ไหนกุ้นรกเลย
อ๋อ
กุ้นรกมา
โกนปาม ยายเตียวรอกนะ รอกกับนู่ นู่ก็มายอบกินอ้วมเลย นี่เลยน้องเห็นไหม วางไม่ได้ วางจากส่วนรวม มาของส่วนเองนะเตียน เนี่ยผู้ช่วย อดีตเอาไม่ใช่อดีตปัจจุบันผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นี่เลยวางวางไม่ได้นี่ วางไม่ได้เลย นี่เลยเลยนี่เลยตอนนี้อย่า นี่เริ่มเป็นตาลายเลยนะ นี่ เริ่มเป็นโรคแล้ว
นี่แต่ว่าเป็นมั่งก็เป็นดวงดวง
ฮะ
นี่ดวงไปแต่ว่าหยดแต่หยดก้าดวงไป
อืม
นี่ดวงดวงมันกินในว่าหยดเลยถ้าว่าเราก็
ดวงมันกินไปอ่อน
มีมันมียาเพื่อร้านจะได้ไปนี่ดวงไป นี่
อืม
กินกินในว่าหยดเลย
อืม
เป็นเป็นดวงไป
แต่มันก็มีไม่มีผลอะไรอื่น
ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ไง
อืม
บอกว่ามันนักเป่ากับมันแตกบ่ไหมล่ะ มันกินในว่าหยดลงเลยกินข้างใน
อืม แต่ว่า
นี่ว่าปั้นปั้นเลยว่ามามาเอามาปลูกกันตอนแต่รำปลานี่
อืมไม่คลิป
โอ้เย็ดนี่ไอ้โกเด้นเนี่ยมัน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 ตอนเย็ดมันเลยเลยเขาจำ
ก
แต่เขาก็ก็รับประกันมา
็ อืม
เก้าเดือนก็
มันเป็นไรปันที่ก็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 ขัดมัน
ว่าคือตอนมันอย่างนี้มันมันอยู่นี่อยู่นี่คุณแต่เก้าเก้าเดือน
คืออะไรว่ามัน อืม มันมัน
นัว เบาซื้อมาปลูกที่ปั๊มเลย กูกูเล่นไป
อืม
ตอนตายจิกไป กูหนีบเย็ด
เพราะนั้นก็ไอ้โบ้ปอ
แต่นี่แต่เจ้าแล้วแล้วนี่
อืม อันนึงแหละปะนั้นตอนเย็นนั้นมูดเริ่มมาเบือน
อะไรมันมันโดนมันตายเลยไรเลย
มันตายอยู่ตรงนี้
ตาย
อืมถึงเริ่มเย่
ไม่ใช่นู่นกินเลยมันตาย
อ๋อแรมแรมตรอม ตรอมเดี๋ยวก็ตั้นกันแบบนี้ นี่เป็นเนี่ยตั้นในก่อยแล้ว ตัวมันแดดมันตรองมันตรองถึงมันมันช่วงการเจริญเติบโตไปนี่ยิงยิงเป็นแบบนี้ละ
คือโคนยางตึงโศกเลยคือไม่ได้พุดเลยนี่
อ่าของมั่วคือแรงแรงว่า กองเกาวัน
ลงก็โหลกยางเลย
กองเกาจะจะไม่ได้เต้ไม่ได้เต้บนบนรอง
ใช่เลยบอกคนยางกับลูก นี่นี่ต้นยางเขาปีแล้ว
อืม คือแรงว่าก่อนยางกับโลก ตัวเก้าตันจวงจวงน้ำบริเวณนะ ก็เลยว่าย้อนหลังว่าการจัดการร่วน ปั๊มน้ำมันของปีวิรัตรัตนปันนี่ก็ ดูแลการจัดการร่วนปลือกับก้าวไปเลยคลิปย้อนหลังนะครับผม ก็ต้องก็ขอบคุณที่ก้าวรับชมนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันครับผม ก็วันนี้ก็ป้ามาเลยอ่า อ่าร่วนย้อนหลังหนึ่งปีผ่านมาแล้ว เลยว่าต้นปาล์มน้ำมัน ของแกเติบห้ามนี่ คือเรียกว่าห้ามมัน คือกว้าวแต่ต้นปาล์มเนี่ยเรียกมันนั่นไง แม่เรียกว่า ผมไม่ถูกเตียมา เดี๋ยวตะโกนเรียกไงว่าเนี่ยอยู่ปะเนี่ย คือรกไม่ได้รกคือว่านู่นู่จัดการเม็ด
เม็ดเนี่ยไม่ไม่
กินแร่แม่งคือก็ต้องกว้าวเลยกินแร่กว้าวกว้าวแม่งเนาะ ไม่มันนั่นไง แม่งกินใบไม่ได้ กว้าวแต่กูเดินไม่รู้ต้องแกกว้าว คือคำปื้อเรื่องว่าต้องให้ให้รถปนปีอ่ะนี่อะไร ถ้าเตียบก็ลองลอง เคยมีอ่า ปลูกปาล์มน้ำมันหนึ่งปีป้านไปแล้วก็ตรงรูปปาล์มข้ามาแจ้ประสบการณ์กันมั่งนะครับผม
คือไปเปรียบเทียบพวกยกหลงไม่ได้
อ่า
ที่ก็ยกหลงมันง่ายๆเร็วว่า
อ่า
เร่งว่าเคยผลยางถึงปลุกเลย
นี่แหละแหละที่ว่าปุ่นที่นั่นแกกุดกุดปอกก็เป็นครับนี่ ไม่ใช่ใจนั้นคือ คือใต้ใต้ว่างว่างออก ใต้ว่างออกแต่ว่าตอนปาล์มลงตรงนี้คือ เรียกว่าโยติวัดแต่ว่าถ้าเป็นบะเนียนคือแกแกป่า
น้ำอะไรเจ๋กุ้นเลยไม่คือน้ำเจ๋กุ้นไม่ได้ไม่ว่าได้เจ๋
น้ำน้ำไม่ได้เจโกนคือแกกุดปอกขึ้นมา ทำเป็นเป็นเป็นยกยกโปกยกโคกนะ
ทำคุกมันปลุกเรียน
อันนั้นทำกุกมันโปกเรียนนั่นแต่ว่าไม่ถึงกับตรุ่ง คือเตากับกันหน้าเดิมแล้วแบบนั้นนะ คือต้อง ต้อง สนใจทำกระเทศบอกแล้วว่ามันจะได้พ้นไม่ได้พ้นก็คือ มันก็ต้อง สนใจมันนะต้องจริงจังนะมัน หัวใครว่าปั่นเพื่อแต่ว่าก้องแกคือเรื่องว่า มาสนใจมันแต่ว่า ต้องงามไว้ก่อนแล่แล่ไม่เจอ คือเรื่องว่า ถ้าแล่แบบนี้ถ้าแล่ปราบจริงก็คือ น้อยมากแต่ว่าตอนนี้แต่ว่าใบเรื่องนั้น นี่ นี่ปีหน้าก็มาแล่ อ่าย้อนหลังอีกทีว่าปีหน้าของแกได้ ได้ก้น อ่าตะไลปาล์มกันแล้วไหม
เพราะว่าต้นยางที่ย้อนตรงหน้าเนี่ยต้นยางถึงโขนซึ่งมัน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 สีลึก
อืม คือเรื่องว่าทีนี้มันมันเป็นตีตีโปลกหน้าแต่ก่อนกันถึงมาเป็นร่วนยางร่วนยางนี่ก็ ของแกเลยอะไรแบบนี้ยังกองกลางๆยังเป็น อ่ามีร่วนยางอยู่เลย นี่เลยแต่ตรงนู้นคือมีไกลๆนู้นกับ ปาล์มกับปลูก แกยี่มาปีแล้วมูตรงนู้นนะ ถึงเนี้ยก็ต่อมานี่
ว่าเนี่ยกว่าที่ไหนเลยว่าลูกอยู่เป็นคือ
อ่ะร้อย
ตังมันตะละว่าคือ
ฮะ
ว่าเลยลูกนะ
อืม ก็หนองบ้ามันมีมันมันมันปลูกมันปลูกอยู่ยี่สิบตนกันโกเด้น ถึงเลดี้คาน่ายี่สิบตนแต่ว่าลักๆกัน ลักๆกันจะเป็นยูนิวานิต ยูนิวานิตคือเรียกว่าลูกมันจะลูกมันจะช่วย แต่โกเด้นคือก่อตะไลาย
คือ ไม่ไม่เห็นของเคยที่แถวนี้ไม่เคยปลูกเนี่ย ผมเจ้าเหลืองแต่ว่าเต้วเต้วถึงบริเวณนี้
อืม อืม นี่กองกองม่วงคือโกเด้นโกเด้น
ต้องว่าอยู่นี่
โกเด้นอ่าต่างร่วนเลย นี่ มู่โปรอ้างแต่ได้เบือนนะ
เก้ากลึง
อืมกาวกลึงเนี่ย ตอนนี้ก็มีเอ็นโปรกลวยมั่งเลยอะ โปรกลวย นี่เลย พยาวันนี้บายบายแล้วนี่ อยู่แต่ว่าเติมเติมหมานายมันอย่างเดียวนี่คือแรงว่าตายคือมัดติด ไม่ตายแน่นอนนี่ถ้าอยู่แบบนี้แหละที่ผิวเราเราเกี้ยวดำนี่ เราเกี้ยวดำมัน ไม่รู้แรงว่าคือก็อยู่แก่ๆเต้าอ่า อ่าตำบลบันแต่ก้องกุนนุ่นก็เข้ามามาแล่ ส่วนตัวอย่างได้ก็ไง ตั้งแต่โปลกในมู่จีดยากหลังเอิ้นเดียวเลย
คิดเรื่องเดียวเลย
เออ
ที่ว่าไม่ใหญ่ถึงคุณ
นี่ นั่นนี่ คือดูแลโบ้งโบ้ว่างว่างอกนะ มีฉีดยา ครั้งหนึ่งแต่ว่าพอหลังจากนี้ก็รมรมรมปั๊มนะ
ยังไม่คิดเลย
มันจะช่วย ก็เคยตอบตามเลยก็ฝากข้อความไว้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวจะก้าวไปตอบนะครับผม อ่าก่อนหน้านี้ก็มี อ่า คือเรียกว่าคลิป ปีที่แล้วนั้น ก็ลองก้าวไปแล้วนะครับผม ว่าไอ้นู้คลิปปีที่แล้วก็การจัดการร่วน อ่าปาล์มน้ำมัน แรกปลูกใช่ป่ะถ้าจำคอนเทนต์ อ่าไม่พลาดนะครับผม ก็มาครั้งนี้ อ่าก้าวมาเล่ร่วน อ่าลั่งปลูก ไปแล้วหนึ่งปี เนี่ย มาในวันนี้ได้เคล็ดลับไป ก็พอร่มควรนะครับผม ก็ใครมีเคล็ดลับดีๆก็ฝาก ไว้ใต้คลิปนะครับผมเป็น ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้คนที่ เริ่มปลูกหรือว่ากำลังดูแลและการจัดการ ให้มันงามๆแล้วได้รับผลผลิตกันต่อไปนะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ มาแล้ว พอดีมีเวลาว่าง นิดหนึ่งก็เข้ามาที่ ช่วงของปีวิรัต มาทำรายการของเกษตรบ้านเรา ในภาคเกษตรกันนะครับผมเรื่องปาล์มน้ำมัน ที่ว่าทุกคนในความสนใจอยู่ณตอนนี้ ทางการเกษตร เนี่ยผม ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ซับสไคร กันเยอะๆนะครับผม มีโอกาสก็อย่าลืม เข้าติดตามและรับชมกันต่อไปนะครับผมวันนี้ ผมและก็ปีวิรัตรัตนปัน ก็กราบลาไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีทุกคนครับผม
มันที่ทุ่งทุ่งมันลงไปรู้พอมันน้อมอยู่แล้วแล้วที่ผม ต้นที่ทุ่งทุ่ง
อืม
หน้าเหนียวตั้งน้อยอยากตั้งน้อย เดี๋ยวนู้นเลยนะ มันพิกหยกหยกหยกกู้ไปนู่นนะโอ้ลงไม่
อืม โอ้ ได้แบบนี้สุดยอดเลยนี่
ดูเต้งเลย มันปีไม่มัน ให้เดือดเดือดเดือดถึงเลย